ปุ๋ย SCAS ตราม้าบินที่สุดของปุ๋ยมีระดับ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน เชื่อว่าคงรู้จักและคุ้นเคยกับการใช้แม่ปุ๋ยในการปลูกพืชกันเป็นอย่างดี แต่อาจมีบางท่านที่ยังไม่คุ้นเคย วันนี้เรามาทบทวนแบบง่ายกันก่อนนะครับ ว่าเบื้องต้นมีอะไรกันบ้าง แม่ปุ๋ยตัวแรกที่น่าจะคุ้นเคยกันดีได้แก่ ยูเรียครับ สูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ให้ธาตุไนโตรเจน มีหน้าที่ช่วยให้พืชเจริญเติบโตในส่วนของลำต้นและใบ รวมไปถึงสร้างความเขียวให้กับต้นพืชนั่นเอง แม่ปุ๋ยตัวต่อมาได้แก่ ไดแอมโมเนียมฟอสเฟต หรือ แดป สูตร สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ ให้ธาตุไนโตรเจนและฟอสฟอรัส มีหน้าที่ช่วยสร้างระบบรากพืชให้สมบูรณ์แข็งแรง ช่วยให้พืชดูดน้ำและธาตุอาหารเข้าสู่ลำต้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม่ปุ๋ยอีกตัวได้แก่โพแทสเซียมคลอไรด์หรือ ม็อบ สูตร ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ ให้ธาตุโพแทสเซียม มีหน้าที่ช่วยสร้างผลผลิตให้มีคุณภาพ ซึ่งแม่ปุ๋ยที่กล่าวมาทั้งสามตัว สามารถนำไปใส่โดยตรงให้กับต้นพืช ตามระยะการเจริญเติบโตของต้นพืช หรือนำมาผสมร่วมกัน แล้วใส่ให้กับต้นพืชก็สามารถทำได้เช่นกัน โดยต้องมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำในการผสม เพื่อให้ได้สูตรปุ๋ยที่ตรงตามความต้องการของพืช ทีนี้ก็มาถึงแม่ปุ๋ยอีกตัวที่เราจะแนะนำให้รู้จักกันนะครับ คือปุ๋ย SCAS ตราม้าบิน ปุ๋ย SCAS ตราม้าบิน คือปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟต ชนิดปั้นเม็ดที่มีชื่อทางเทคนิคว่า Super Compaction Ammonium Sulfate สูตร ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ ปุ๋ย SCAS ตราม้าบิน มีคุณสมบัติต่างๆ ดังนี้ เม็ดปุ๋ยมีสีขาวขนาดสม่ำเสมอ สองถึงสี่ มิลลิเมตร ทนต่อความชื้น ไม่จับตัวเป็นก้อน ให้ธาตุไนโตรเจนและซัลเฟอร์ ผลิตด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงจากประเทศฝรั่งเศส ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชั่น สองพันสิบห้า ปุ๋ย SCAS ตราม้าบิน สามารถนำไปใส่กับพืชได้โดยตรง เพื่อเร่งการเจริญเติบโต ใส่ได้ทั้งพืชไร่ นาข้าว ผลไม้ และพืชผักต่างๆ ปุ๋ย SCAS ตราม้าบิน สามารถใช้ได้ดีกับเครื่องจักรทางการเกษตร ได้แก่ เครื่องหยอดปุ๋ย หรือเครื่องหว่านปุ๋ยแบบสะพายหลัง ที่พี่น้องเกษตรกรนิยมใช้ สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่นิยมผสมปุ๋ยใช้เองในแปลง ปุ๋ย SCAS ตราม้าบิน สามารถนำมาผสมร่วมกับแม่ปุ๋ยที่กล่าวมาทั้งสามตัวได้เป็นอย่างดี ช่วยให้ปุ๋ยที่ผสมได้มีคุณภาพมากขึ้น และนี่คืออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงของปุ๋ยตราม้าบิน ปุ๋ย SCAS ตราม้าบิน ที่สุดของปุ๋ยมีระดับ